ทำการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ห้านะคะ ก็คือระยะห่างระหว่างเส้นตรงเอ่อ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์กับจุดเอ่อ x หนึ่ง y หนึ่ง เมื่อ a b และ c เป็นค่าคงตัวที่ a และ b ไม่เป็นศูนย์พร้อมกันนะคะ คือ d ก็คือระยะห่างนะคะ จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ax หนึ่งบวกกับ by หนึ่งบวก c หารด้วย square root ของ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการพิสูจน์กันนะคะ โดยการพิสูจน์นะคะมีอยู่ว่าพิสูจน์ในการพิสูจน์ทฤษฎีบทนี้นะคะ เราจะใช้หาค่าระยะห่างระหว่างจุดเอ่อ x หนึ่งกับ y หนึ่งนะคะ และมีเส้นตรง ax บวกเอ่อ by บวก c เท่ากับศูนย์นะคะ โดยเราจะสมมุติให้เอ่อให้ x หนึ่ง y หนึ่งนะคะ เป็นจุดใดๆบนระนาบ แล้วก็มีเส้นตรง และเอ่อเส้นตรง ก็คือ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ซึ่งเป็นเส้นตรงที่ระบุค่าสัมประสิทธิ์ a b และค่าคงตัว c โดยที่ a และ b นะคะ ไม่เป็นศูนย์อ่ะ โดยที่ โดยที่ a b ไม่เป็นศูนย์พร้อมกันนะคะ เราต้องการที่จะหาค่าระยะห่าง d นะคะ ระหว่างจุด x หนึ่งกับ y หนึ่งและเส้นระหว่างจุด x หนึ่ง y หนึ่งและเส้นตรง ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์นะคะ ดังนั้นนะคะ การพิสูจน์เราก็จะให้ให้เอ่อ x ศูนย์เราจะกำหนด x ศูนย์ขึ้นมานะคะ บนจุดใดๆบนเส้นตรง x ศูนย์ y ศูนย์มีพิกัดเป็น x ศูนย์ y ศูนย์นะคะ เป็นจุดใดๆบนเส้นตรง ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ซึ่งต้องเป็นจุดที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงนะคะ นั่นก็คืออ่านั่นคือ ax ศูนย์บวก by ศูนย์บวก c เท่ากับศูนย์อ่าระยะห่างระหว่างจุด x x หนึ่ง y หนึ่งและจุด x ศูนย์ y ศูนย์เราสามารถคำนวณหาจากอ่ะระยะห่าง เราก็จะสามารถหาได้จากเอ่ออ่ะเดี๋ยวเขียน x หนึ่ง y หนึ่ง และ x ศูนย์ y ศูนย์ อ่า จุดนี้จะเป็นจุดที่อยู่บนระนาบ เราต้องการที่จะหาระยะห่างของจุด x หนึ่ง y หนึ่ง กับเส้นตรง เอ่อ เส้น เราต้องการที่จะหาระยะห่างของจุด x หนึ่ง y หนึ่ง กับเส้นตรง ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ ดังนั้นนะคะ เราจึงทำการกำหนดจุด x ศูนย์ y ศูนย์ บนเส้นตรง ax by บวก c เท่ากับศูนย์ขึ้นมาก่อน อ่า ซึ่งระยะห่างนี้คือระยะห่างบนระนาบ และระยะห่างนี้คือระยะห่างบนเส้นตรง อ่า เราจะคำนวณได้จาก เอ่อ d จะได้ d เท่ากับ square root x หนึ่งลบ x ศูนย์ กำลังสองบวกด้วย y หนึ่งลบ y ศูนย์ กำลังสอง อ่า เราจะใช้สูตรหาระยะทางนี้นะคะ ในการหาทิศทางการตั้งฉากกับเส้นตรงนะคะ ซึ่งเราจะให้ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ ซึ่งเวกเตอร์ตั้งฉากก็คือ ab ที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ คำนวณเวกเตอร์หน่วยตั้งฉากของเส้นตรงก็คืออ่ะก็คือเราจะใช้สูตรในทิศทางตั้งฉากบวก by บวก c เท่ากับศูนย์ ซึ่งเวกเตอร์ที่ตั้งฉากก็คือ ab นะคะ เอ่อ a b อ่า นั่นคือเราก็จะได้ว่าเวกเตอร์ u จะเท่ากับ A นะคะ หารด้วย square root ของ a กำลังสองบวก b กำลังสอง และ b จะหารด้วย square root ของ a a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสองเช่นเดียวกัน อ่า ที่ <coughs> ที่ทางการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากจุด x หนึ่ง y หนึ่ง ไปยังเส้นตรงนะคะ ก็จะเป็น อ่า u คูณ v นะคะ ก็จะได้ a คูณกับ x หนึ่งลบ x สอง เอ่อ x ศูนย์ ไม่ใช่ x สอง x ศูนย์ อ่า เดี๋ยวขีด บวกด้วย b อันนี้ก็จะเป็นพิกัด y y หนึ่งลบ y ศูนย์ แล้วก็จะหารด้วย ก็คือรวม a สอง square root ของ a สองบวก b สองนะคะ แต่จากเอ่อสมการของเส้นตรงนะคะ a ax ศูนย์บวก by ศูนย์เท่ากับ เอ่อบวก c จะเท่ากับศูนย์ เราได้ c เท่ากับย้ายข้างนะคะ ก็คือจะได้ เมื่อ ax ศูนย์บวก by ศูนย์บวก c เท่ากับศูนย์นะคะ คือ c ย้ายข้างนะคะ ก็จะได้ลบ ax ศูนย์บวก b ไม่ใช่บวก ลบ by ศูนย์ พอย้ายข้างมา ลบ by ศูนย์ อ่า เราก็จะแทนคำตอบเข้าไปนะคะ แทนค่า d ก็จะเท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ a x หนึ่ง บวกกับ b y หนึ่ง บวก c ก็คือ c ก็จะคือในส่วนของ a กระจายคูณเข้าไปใน เอ่อ ลบ x ศูนย์ กับ b กระจายคูณเข้าไปในลบ y ศูนย์ ก็คือค่า c นั่นเอง เราแทนค่า c ลงไปนะคะ แล้วก็หารด้วย อ่ะ ค่าติดค่าสมบูรณ์ หารด้วย square root ของ a กำลังสองบวก b กำลังสอง อ่า เราก็จะได้สูตรระยะห่างระหว่างจุด x หนึ่ง y หนึ่ง และเส้นตรงนะคะ ก็คือ ดังนั้น จะได้ d เท่ากับ square root ของ เออไม่ใช่ square root ค่ะ ขออภัยค่ะ ก็จะได้ค่าสมบูรณ์ของ a x หนึ่งบวก b y หนึ่งบวก c หารด้วย square root ของ a กำลังสองบวก b กำลังสองอ่าตามทฤษฎีบทที่เขาได้กล่าวไว้ข้างต้นนั่นเองค่ะ ก็คือระยะห่างระหว่างเส้นตรง ax บวก by บวก c เท่ากับ ศูนย์ กับจุด x หนึ่ง y หนึ่ง นะคะบนระนาบนะคะ เมื่อ a b และ c เป็นค่าคงตัวนะคะ ที่ a และ b ไม่เป็นศูนย์พร้อมกันนะคะ คือระยะห่างระหว่างจุดนะคะ ก็ระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นนะคะ ก็จะได้เป็นค่าสมบูรณ์ของ ax หนึ่งบวก by หนึ่งบวก c หารด้วย square root ของ a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเองค่ะ